สวัสดีค่ะ ช่วงนี้เป็นช่วงเทศกาลคริสต์มาสนะคะทุกคน เทศกาลคริสต์มาสเราก็มาจัดตกแต่งต้นคริสต์มาสกันนะคะ อันนี้เป็นต้นคริสต์มาสของบริษัทนะคะที่ทำงานอยู่นะคะ มาแย่งงานเขาทำค่ะ เพราะงานตัวเองเคลียร์เสร็จแล้วค่ะ ก็เลยมาแย่งงานคนอื่นเขาทำนะคะ ปีนี้จะเป็นต้นเล็กๆนะคะทุกคน ปกติแล้วจะเป็นต้นที่สูงถึงสามเมตรด้วยกันนะคะ แต่ว่าปีนี้นะคะ ร้านขายต้นไม้นะคะปิด เพราะว่ากรุงเวียนนาออสเตรียยังอยู่ช่วงล็อกดาวน์ ก็เลยสั่งทางออนไลน์นะคะ เป็นแค่ต้นเล็กๆ ก็เลยจัดตกแต่งให้พี่เขาสวยๆค่ะ ปีนี้ใช้สีแดงและสีทองนะคะมาผสมประสานกันนะคะ จัดคนเดียวค่ะปีนี้ จัดคนเดียวไม่มีผู้ช่วยนะคะ ผู้ช่วยกลับบ้านหมดแล้วค่ะ มาขอแรงพี่ๆน้องๆจัดตกแต่งต้นคริสต์มาสที่บริษัทนะคะ ใกล้แล้วล่ะค่ะ ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ มีแค่ช็อกโกแลตนะคะ ตกแต่งช็อกโกแลตเป็นอันว่าเสร็จนะคะ แต่ก็ยังมีหลายกล่องอยู่นะคะ ยัง ยังไม่ได้ออกมาจัดนะ แต่ใกล้จะเสร็จแล้วล่ะค่ะ ใกล้จะเสร็จสมบูรณ์แล้วนะคะ จัดไปก็กินช็อกโกแลตไปนะคะ วันนี้ไม่ต้องทานข้าวเย็นแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าอิ่มช็อกโกแลตที่ต้นคริสต์มาสแล้วนะคะทุกคน เสร็จแล้วค่ะ ออกมาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะทุกคน สวยงามค่ะ ถึงต้นพี่ก็จะเล็กไปหน่อยนะคะปีนี้ แต่ก็สวยงามอยู่ค่ะ จะมีไฟกระพริบกระพลับนะคะ ไฟเปิดปิดนะ เป็นไงคะทุกคนออกมาพอใช้ได้ไหมคะ ใครต้องการจะจ้างให้ไปจัดต้นคริสต์มาสก็ติดต่อมาได้นะคะ <laughs> พูดเล่นค่ะทุกคน แค่นี้ก็ไม่มีเวลาทำแล้วล่ะค่ะ โอเคนะคะ เอาต้นคริสต์มาสสวยๆมาให้ดู ดูแลสุขภาพนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า รักกันให้มากๆ สวัสดีค่ะ